และนี่คือ สาม อันดับการตลาดการรักษาหลุมสิวที่ควรทิ้งไว้ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เริ่มต้นกันที่อันดับที่ สาม นะครับ ก็คือการที่ยิงเครื่อง Pico Second Laser แล้วต้องหน้าแดงเลือดสาดยิ่งแรงยิ่งดี มันไม่ใช่แบบนั้นครับ เพราะถ้ายิงเครื่อง Pico Second Laser ที่มันแรงเกินไปนะครับ ผลข้างเคียงก็คือมันทำให้หลุมสิวลึกขึ้น กว้างขึ้น มีสิวเห่อขึ้น แถมยังทำให้หน้าดำเป็น พี ไอ เอช หลังจากการยิงเลเซอร์อีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อยากให้มองหมอเป็นเหมือนกับศิลปินวาดรูป ตรงไหนหลุมสิวลึกก็ใช้พลังงานสูงหน่อย ตรงไหนหลุมสิวตื้นๆ ก็ลดพลังงานลงมา ดูกันหลุมต่อหลุม ตรงนี้เปรียบเสมือนกับงาน handmade ครับ แต่สิ่งที่นักการตลาดพยายามจะสื่อก็คือ อยากให้หมอเป็นเปรียบเสมือนกับพนักงานถ่ายเอกสาร ที่เอารูปของคนอื่นมา แล้วก็บอกหมอว่าหมอครับก๊อปปี้งานนี้ให้ผมหน่อย แล้วหมอก็ถ่ายเอกสารไปให้ การรักษาด้วยเลเซอร์มันไม่ใช่แบบนั้นครับ และอันดับที่สองนะครับก็คือการที่เอารูปรีวิวผลของการรักษาเพียงแค่ สองถึงสาม วันเท่านั้น ซึ่งตรงนี้นะครับ สองถึงสาม วันแรกหน้าของคุณนั้นกำลังบวมเลเซอร์อยู่ ก็จะทำให้ผลลัพธ์ของการรักษาหลุมสิวนั้น มันดีขึ้นจากการบวมของเลเซอร์ครับ ที่ไม่อยากให้ทำแบบนั้นนะครับ เพราะการบวมของเลเซอร์เป็นผลลัพธ์เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น เพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เซลล์ผิวคุณก็จะหดกลับมาเป็นเหมือนเดิม และผิวหน้าและหลุมสิวมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ ผลลัพธ์ของการยิงเลเซอร์ให้รอ ยี่สิบแปด วัน ซึ่ง ยี่สิบแปด วันนี้เป็นเวลาที่ร่างกายของเราสร้างคอลลาเจน สร้างผิวขึ้นมาใหม่ สิ่งนี้คือผลลัพธ์ที่ถาวรครับ และสุดท้ายนะครับ อันดับที่หนึ่งที่ผมดูแล้วเศร้าใจมากที่สุดเลยก็คือเซรั่มรักษาหลุมสิวครับ ต้องขอบอกอีกครั้งนะครับว่าในปัจจุบันยังไม่มีเซรั่มตัวไหนสามารถรักษาหลุมสิวที่มีอายุเกินกว่า สาม เดือนให้เห็นผลได้ครับ เหตุผลก็เพราะว่าถ้าหลุมสิวของคุณมีอายุเกิน สาม เดือนแล้วนะครับ ก็จะมีพังผืดรั้งอยู่ที่ใต้หลุมสิว และยังไม่มีเซรั่มหรือเลเซอร์ตัวไหนสามารถตัดพังผืดได้ครับ Gold Standard ของการตัดพังผืดใต้หลุมสิวก็คือการทำ Subcision ครับ และในยุคโซเชียลมีเดียแบบนี้นะครับ คนไข้สามารถเข้าหาแหล่งความรู้ได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดขายเซรั่มโดยใช้ภาพตัดต่อหรือ Photoshop หรือใช้แอปที่เป็นวิดีโอในการทำให้หน้ามัน smooth ขึ้น เพราะพวกเราโตมาได้เพราะเรากินข้าวครับ